สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้วันที่ 1เนาะ วันที่1กรกฎาคม นะครับ ต่อจากเมื่อวานนะฮะเมื่อวาน 30เราเจาะไป2บ่อนะฮะ อันนี้บ่อที่3เจาะช่วงเย็นนะครับ ก็คือ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละแต่น้องฝนไล่ครับก็เลยเจาะไม่ได้ครับเลยต้องหยุดนะฮะ แต่เช้ามาต่อเหล็ก1ก้านนะฮะ ก็ยังไม่ถึงครึ่งก้านเลยครับน้ำก็แตกครับตกตาน้ำครับ ก็น้ำได้ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณ 5-6 คิวอะ ก็ทีมงานออโต้บาดาลครับ เฮียใจดีครับ ให้เจาะในโรงสีฮะ4บ่อนะฮะ อันนี้ก็บ่อที่4แล้วนะครับ อันนี้เป็นบ่อที่4ครับ ก็เป็นบ่อสุดท้ายนะครับ ก็ไปเจาะที่ฟาร์มไก่นะครับเมื่อวาน ก่อนไปเจาะที่ฟาร์มไก่ครับเจาะเสร็จบ่อแรกแล้วก็ไปเจาะที่ฟาร์มไก่ ที่ฟาร์มไก่น้ำน้อยครับก็เลยใช้ไม่ได้ก็เลย ก็มาเจาะที่โรงสีที่เดิมครับ เฮียก็ต้องการน้ำเอาไปใช้ที่ฟาร์มไก่นะฮะเพราะว่า ทางฟาร์มไก่นั้นมัน น้ำน้อยครับ ไปเจาะหลายเครื่องแล้วครับไม่ออกฮะ ก็ทีมงานออโต้บาดาลก็ได้เข้าไป1บ่อครับก็น้ำน้อยครับได้ประมาณน้ำได้ประมาณไม่ถึงคิวฮะ อันนี้บ่อที่4แล้วครับของเฮียนะฮะ ก็แกเจาะ เอาไว้ทำเอาน้ำไปฟาร์มไก่นะครับ นี่เราเจาะอยู่ที่ เขตอำเภอประโคนชัยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูบ่อนะครับว่าเราเจาะตรงไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้บ่อที่3นะครับบ่อที่3ครับอยู่ตรงนี้ครับ เจาะเสร็จเรียบร้อยครับได้น้ำประมาณ 5-6 คิวเหมือนกันฮะ แล้วก็บ่อที่2ครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ บ่อนี้ก็ได้น้ำเหมือนกันครับประมาณ 5-6 คิวครับ บ่อแรกครับเราจะเจาะนู่นนะ ทางเข้าโรงสีฮะ ติดข้างๆศาลเจ้านะฮะ ข้างศาลเจ้านะครับ บ่อแรกนะครับ บ่อแรกอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ นี่ก็เฮียแก ให้เจาะ4บ่อนะครับในโรงสีนะฮะ ในโรงสีครับ นี่ก็เป็นบ่อสุดท้ายครับ บ่อที่4นะครับ เสร็จบ่อนี้แล้วก็เราก็จะไป ที่ กระเดืองต่อนะฮะ ประโคนชัยบุรีรัมย์นะฮะ ก็ช่วงนี้ก็แรงก็ไม่แรงครับฝนก็ไม่ฝนครับ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนี่ฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตให้ท่านได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ทีมงานออโต้บาดาลครับ ครับบ่อสุดท้ายก็แตกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ24 เมตรครับบ่อนี้24 เมตร แต่เราก็จะดันไป50นะครับ ดันไปถึง50เราจะเอาความลึกด้วยนะครับ เราอาจจะเจาะไม่ลึกเหมือนเครื่องใหญ่ๆเขานะครับ เพราะว่าเครื่องใหญ่ๆเขามีแต่เป็นร้อยนะครับ100 200 เมตร ของผมเต็มที่ก็70 เมตรครับ จะ ใช้ตามบ้านเรือนครับตามทุ่งนานะฮะได้นะฮะ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ทีมงานออโต้บาดาลขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอหยุดเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ โรคภัยอย่าได้เบียดเบียนนะครับผม ก็ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ